ประเทศเนี่ยเป็นกิจกรรมที่ค่อนข้าง เด็กๆก็ได้ลองด้วยมันเป็นนอกจากเราใช้แรงอย่าง obstacle เองเนี่ยเราก็จะใช้ในเรื่องของแรงใช่ไหมคะคือความแข็งแรงเราบริหารเอง แต่ว่าในทักษะของ Hurricane เราจะต้องไปกันแบบกลุ่ม เพราะฉะนั้นทักษะ skill การร่วมกิจกรรมกันแบบกลุ่ม หัวเราะร่วมกันลำบากร่วมกัน โดนลงโทษร่วมกันรับผิดชอบร่วมกัน หรือว่าเราอาจจะอยู่ในกลุ่มที่เราอาจจะจุดอ่อนในกลุ่ม หรือเราอาจจะอยู่ในกลุ่มที่บางคนเป็นจุดอ่อน ในชีวิตปกติอะในชีวิตเราเราจะเจออะไรแบบนี้ตลอด แล้วถ้าเกิดว่าที่เราได้ฝึกมันเหมือนเราได้ฝึก skill ทักษะตรงเนี้ยแล้วมันสามารถที่จะเอาไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ เพราะเมจิมั่นใจว่าตัว obstacle เองทุกคนมีความแข็งแกร่งทางร่างกายอยู่แล้ว ก็เลยอยากจะชวนสาย obstacle เองลองมา register กับตัว Hurricane Heat ด้วยค่ะ ซึ่งน้องๆ อันนี้เราก็ผ่าน Hurricane Heat กันมาหมด ก็เขาเรียกว่าอึดถึกทนกันทุกคนนะ
เปลี่ยนบทบาทมาเป็นบทบาทผู้ช่วยคริปเซียเป็นครั้งแรกเป็นยังไงบ้างครับ
อยากจะเข้าใจในมุมของคริปเทียเพราะว่าอย่างตัวเองเนี่ยได้ฝึกอะไรเกี่ยวกับเรื่องของการเป็นผู้นำในด้านของ encourage คนกลุ่มมาเยอะมาก เราเลยรู้สึกว่าอยากจะให้น้องๆ โดยเฉพาะใน New Gen Z ในยุคปัจจุบันเนี่ยได้เรียนรู้แล้วปรากฏว่าพอเรามาเป็นหัวหน้าเนี่ยสิ่งที่เราได้เห็นคือเราเห็นว่าโหเด็ก Gen Z ในยุคนี้เนี่ยเขามีสภาวะของความเป็นผู้นำตั้งแต่เด็กมากๆเมจิก็เลยดีใจก็เลยอยากจะหาเกมอะไรที่ท้าทาย แล้วก็อยากจะลองเปลี่ยนบทบาทว่าจากตัวเองเป็นนักเรียนแล้วเนี่ยเรา transfer ตัวเองมาเป็นผู้นำเนี่ยเราจะต้องสอนอะไรกับคนที่เข้ามาฝึกภารกิจเฮอริเคนบ้าง ก็พยายามให้ตัวเองได้เจอในหลากหลายมิติ ก็จะได้เหมือนตัวเองในภารกิจนี้ก็เหมือนจริง ๆ แล้วเหมือนมาฝึกเขานะคะ แต่ตัวเองก็ได้เรียนรู้แล้วก็ learning on doing ไปในตัวด้วยอะไรแบบเนี้ยค่ะ
ครับ